สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้นะครับผมมีเครื่อง Macbook Pro 16 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น A2141 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวไซส์ใหญ่นะครับ เป็นเครื่องประมาณปี 2020 นะครับ เครื่องนี้มาในอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ ก็ลองใช้ Type C ตัวนี้เป็น Type C วัดกระแสนะครับ ก็คือตัวเครื่องเนี่ยขึ้น 20 โวลต์นะครับ แต่ตัวเครื่องเนี่ยไม่กินกระแสนะครับ ตัวแอมป์เนี่ยไม่ขึ้นนะครับ 20 โวลต์แต่ 0 แอมป์ ทั้งสองพอร์ตแล้วก็อีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าเราจะลองไล่เช็คแยกดูว่าเป็นที่ตัวพอร์ตชาร์จหรือว่าเป็นที่บอร์ดนะครับ ถ้าเป็นที่พอร์ตชาร์จนะครับ จะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย อาการจะแตกต่างกันนะครับ ก็คืออาจจะเป็นอีกกระแสหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเหมือนกันเนี่ยก็มีโอกาสเป็นที่บอร์ดค่อนข้างสูงเลยนะครับ ประมาณ 90% เลยนะครับ ต่อเครื่องนี้ ซ่อมในส่วนของIC ชาร์จนะครับ ก็เป็น IC ควบคุมตัว Type C นะครับ จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตัวละพอร์ตนะครับ พอร์ตหนึ่งมีตัวหนึ่งพอร์ตหนึ่งมีตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 4 ชิป 4 ตัว 4 ชิ้นนะครับ ฝั่งละ 2 อีกฝั่งหนึ่งก็ 2 นะครับผม ก็ตอนนี้เครื่องก็ 19 โวลต์นะครับ เครื่องกินไฟประมาณ 2.4 เพราะว่า เครื่องทำการชาร์จแบตด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาลองดูว่าสถานะแบตเป็นยังไง ตอนนี้ก็ เริ่มเครื่องก็ประมวลผลแล้วนะครับ ว่าจะชาร์จเต็มอีกประมาณกี่นาทีนะครับ ปกติแล้วก็มีอาการหนึ่งก็คือถ้าชาร์จไม่เข้าเนี่ยจะขึ้นรูปสายฟ้านะครับ แต่ว่า อาจจะเขียนว่า battery is not charging อันนี้ก็คือยังไม่สมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ ไม่ขึ้นนะครับ ถือว่าชาร์จเข้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวจะลองถอด ตัว Type C ดูนะครับ ว่าเครื่องดับไหม ตอนนี้ power source เป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็คือ on จากแบตเตอรี่ เดี๋ยวลองเสียบชาร์จอีกรอบนะครับ เสียบดูลองดู ตอนนี้ก็ เครื่องก็ calculating time นะครับกำลังคำนวณว่า จะชาร์จเต็มเนี่ยอีกกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับ ตัวนี้ก็ จบงานนะครับ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่มีเครื่อง macbook นะครับ เปิดไม่ติดต้องการเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนจอนะครับ สามารถทักมาสอบถามราคาในไลน์ได้เลยนะครับผม ก็รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักสอบถามในไลน์ได้เลยครับ ส่งแอดจองคิวล่วงหน้าก็ได้ หรือสอบถามราคารายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ